เอากล่องที่เป็นโทรศัพท์ก่อน ข้อสังเกตง่ายๆ กล่องที่เป็นโทรศัพท์อะ
นี่นะคะ
เรา
อยู่หลัง หน้าแถว
กดกล้องซูมด้วยค่ะ เปิดแล้วนะคะ
ซูม ซูมไง
ค่ะน้องถ่ายเข้ามาเลยค่ะ ถ่ายแล้วนะคะ
แฟบจริงด้วยวะ ใช่ปะ
ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ
แฟบจริงด้วยโ
แป๊บครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะแฟบ
ห เรียบร้อยครับโกงครับ
รบกวน รบกวนนะคะรบกวนถ่ายจ่าหน้าที่หน่อยค่ะ oppo นะคะ
เออชัดแล้วพี่
โอเคค่ะอันนี้กล่องแรกนะคะ
เปิดแม่งโกงจริงด้วยวะ
ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะคะ
ขนลุกเลย <laughs> คือแม่งหลอกกัน
เดี๋ยวนะคะผงซักฟอกจริงๆด้วยค่ะ
แม่งหลอกกัน9,000น่ะผมซักฟอก9,000ครับ
ผงซักฟอกค่ะ
ชัดๆเลยครับ
นี่นะคะ
อืม ดีนะไม่ปิดไปอ่ะ เผลอๆทุกกล่องนะ
ทุกกล่องเหรอ อ่ะ
ลองดูอีกลอง
ขออีกกล่องหนึ่งนะคะ
พันห้า
ขอกล่อง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะจ่ายหน้ากันขอ
อันนี้
ไหนขอดู
รบกวนดูนี่นะคะ oppo เหมือนกันค่ะ
7,000
oppo นะคะที่เปิดแล้วนะคะ
อืมครับ ผมแม่งหากินง่ายมากเลย อืม เจอ นี่เขาเหมือนกับซื้อในสั่งในลาซาด้าอย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่าร้านค้ามันให้อย่างนี้มา
ขออนุญาตนะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ แป๊บค่ะ
แป๊บ7,000ครับ <laughs> ดียังไม่ปิดไป เขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคนส่ง
นี่นะคะ
พรุ่งนี้ก็ลอกเลยกัก
นี่ค่ะ ผงซักฟอกนะคะ
เรียบร้อยครับ
เราจะไม่รื้ออะไรมาก
ชัดๆครับ
ผงซักฟอกผงซักฟอก
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเค
oppo นะคะ เครื่องเป็นหมื่น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ